Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ The Eagle ฝ่าหมื่นตาย เป็นภาพยนตร์แอคชั่นอิงประวัติศาสตร์ที่ได้ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ในปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กองพันที่ เก้า แห่งกองทัพของโรมันได้เข้าสู่ดินแดนของบริแทนเหนือ ซึ่งยังไม่ได้ถูกพิชิต ไม่มีใครได้พบเห็นพวกเขาอีกเลย ทหาร ห้าพัน นายหายตัวไป พร้อมกับสัญลักษณ์ล้ำค่าของพวกเขา นั่นก็คือสัญลักษณ์อินทรีทอง ด้วยการอับอายในการสูญเสียกองทัพ จักรพรรดิของแฮเดียน จึงมีบัญชาการให้ก่อสร้างกำแพง เพื่อตัดขาดตอนเหนือของบริแทนตลอดกาล กำแพงของแฮเดียนคือจุดสิ้นสุดของโลก อันเป็นที่รู้จัก ยี่สิบ ปีต่อมา โรมันได้เข้ายึดครองบริแทนตอนใต้ มาคัสอาควิลา วันนี้เขาจะเข้าเป็นผู้บัญชาการป้อมปราการเล็กๆ ที่อยู่ตอนใต้ของบริแทน โดยที่ลูทอเรียสเป็นคนควบคุมทหารรองจากมาคัส โดยหน้าที่ของมาคัสต้องดูแลบัญชีและการแจกจ่ายเงินเดือนของทหาร เพราะพวกเขาเป็นแค่กลุ่มทหารเล็กๆ ผู้บัญชาการจึงต้องจัดการทุกอย่างเอง และการบัญชาการครั้งนี้ก็เป็นการบัญชาการครั้งแรกของมาคัส มาคัสเขามาจากตระกูลที่ดีจากโรมัน และเป็นลูกของเฟลเวียอาคิล่า ผู้บัญชาการกองทัพที่ เก้า ที่ได้นำกองทัพกำลังไปยังบริแทนเหนือ แล้วก็หายตัวไปทั้งหมดจนผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปี มาคัสจึงอยากจะเป็นผู้บัญชาการที่บริแทน เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของพ่อคืนมา ดูเหมือนว่าป้อมปราการไม่มีการดูแลอะไรเลย ทรุดโทรมไปหมด มาคัสจึงสั่งให้รีบซ่อมแซมให้เร็วที่สุด เผื่อพวกกบฏบริแทนบุกเข้าโจมตีพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนพวกนายกองก็มองว่ามาคัสคือมลทิน เพราะพ่อของเขาทำอินทรีทองหายไปกับกองทัพอีก ห้าพัน นาย อินทรีทองเป็นสัญลักษณ์สำคัญต่อโรมันเป็นอย่างมาก พ่อของมาคัสจึงถูกตราหน้า มาคัสจึงขอมาที่ป้อมห่างไกลในบริแทน เพื่อกู้นายกับพ่อตระกูลของเขา จะได้หมดมลทินนี้สักที มาคัสจึงสั่งให้พวกทหารเตรียมซ่อมกำแพงป้อม เพื่อป้องกันพวกกบฏบริแทน เตรียมอาวุธฝึกซ้อมเพื่อเปิดศึกกับพวกกบฏ มาคัสต้องรอขบวนเสบียงอยู่นานหลายวัน เขาคิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน อาจจะเกิดปัญหากับขบวนเสบียงก็ได้ มาคัสจึงสั่งให้ทหารเพื่อไปเช็ค เขาจึงสั่งให้พลลาดตระเวนออกไปเช็ค แต่พวกขนพลทหารกลับไม่คิดอย่างนั้น ข้างนอกมีพวกกบฏมากเกินไป อาจจะต้องสูญเสียพวกพลลาดตระเวนไปก็ได้ ควรรอดูก่อน มาคัสเขาไม่สนใจ คำสั่งของเขานั่นก็คือส่งพลลาดตระเวนออกไป วันต่อมาพลลาดตระเวนหลายนายถูกส่งเข้าไปตามเส้นทาง จนถึงกลางดึก มาคัสกลับรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติที่อยู่นอกป้อม มาคัสคิดว่าพวกกบฏกำลังซุ่มดูพวกเขาอยู่ในเงามืด เขาจึงสั่งให้พวกทหารทุกคนเตรียมรบ พวกเขาเตรียมพร้อมทุกอย่าง มาคัสยืนอยู่บนกำแพง รอว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนพวกกบฏบุกเข้ามาจริงๆ พวกเขาเขาต่อสู้กันอย่างหนัก และครั้งนี้ฝ่ายกบฏก็พ่ายแพ้ไป พวกทหารโรมันชื่นชมมาคัสเป็นอย่างมาก ที่เขาสามารถปกป้องทหารเอาไว้ได้ ถ้ามาคัสไม่สั่งให้เตรียมพลอาจจะมีการสูญเสียมากกว่านี้ หลังจากนั้นมาคัสก็ถูกเรียกตัวมาดูอะไรบางอย่าง อยู่ที่นอกกำแพง นั่นก็คือพวกทหารลาดตระเวนที่ถูกส่งตัวไป พวกเขาถูกจับพวกกบฏบิแทนโกรธพวกโรมันเป็นอย่างมาก ที่พวกเขาบุกเข้ามายังแผ่นดิน เพื่อยึดแผ่นดินของพวกบิแทน รวมทั้งฆ่าและข่มขืนผู้หญิงบิแทนด้วย ผู้นำกบฏจึงสาปแช่งพวกโรมัน และจัดการตัดหัวพลลาดตระเวน มาคัสเห็นทุกอย่าง ทหารของเขากำลังจะถูกประหาร เขาจะไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้แน่นอน มาคัสจึงสั่งให้ทหาร ห้าสิบ นาย ออกไปชิงตัวประกันจากพวกกบฏ มาคัสจะเป็นคนนำทัพเอง พวกมาคัสตั้งแนวป้องกันบุกเข้าไปจนถึงตัวประกัน มาคัสช่วยตัวประกันออกมาได้ แต่ขณะที่พวกเขากำลังถอยทัพอยู่นั้น ก็เจอรถม้าของพวกกบฏเข้าจู่โจมพวกเขา มาคัสจัดการขว้างหอกปักอกรถม้าจนเกิดพลิกคว่ำขึ้น และรถม้าก็โดนมาคัสเข้าเต็มๆ มาคัสเขาสลบไปอยู่หลายวัน จนมาคัสตื่นขึ้นมาในบ้านของอาของเขา หมอที่ป้อมเขาได้ย้ายมาคัสมาอยู่ที่นี่ อาการบาดเจ็บของมาคัสหนักเกินไป หมอที่ป้อมไม่สามารถรักษาได้ เขาจึงส่งตัวมาคัสมาอยู่ที่นี่ บ้านของน้องชายพ่อของเขาเอง มาไกลจากป้อมปราการ สองร้อยโยชน์ บาดแผลขนาดนี้ดีที่มาคัสรอดตายมาได้ มาคัสรักษาตัวอยู่ได้หลายวัน จนนายกองลูโทเลียสเข้ามาเยี่ยมมาคัสไพร่พลของเขาถามถึงมาคัสเป็นจำนวนมาก เพราะมาคัสคือวีรบุรุษของพวกเขา มาคัสสามารถรักษาป้อมปราการไว้ได้ ทางโรมจึงมอบรางวัลแก่ความกล้าหาญของมาคัส และได้สั่งปลดมาคัสออกจากการเป็นผู้บัญชาการ เนื่องจากมาคัสบาดเจ็บหนัก คงไม่สามารถบัญชาการได้อีกต่อไป มาคัสเสียใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ขัดคำสั่งจากโรมไม่ได้ เขาจึงต้องรับชะตากรรมแบบนี้ หลังจากนั้นมาคัสก็พยายามรักษาตัวเอง บำบัดและฝึกเดิน เพื่อกลับมาเป็นเหมือนเดิม จนพวกมาคัสได้เข้าชมการต่อสู้ระหว่างทหารกากับพวกทาสบิทแทน ส่วนทาสคนนี้เขาชื่อว่าแอสกา เป็นชาวบิทแทน เขาเดินเข้ามาประจันหน้าต่อนักรบ และเอสกาก็ทิ้งอาวุธทุกอย่าง เขาพร้อมที่จะตายแล้ว อยากจะฆ่าก็ฆ่าเลย พวกชาวบ้านต่างบอกให้ฆ่าทาสคนนี้ทิ้งซะ แต่มาคัสกลับไม่ยอม ให้ทาสคนนี้ต้องถูกฆ่า มาคัสตะโกนให้ละเว้นทาสคนนี้ จนสุดท้ายแล้ว นักรบคนนี้ก็ไม่ฆ่าเอสกา ปล่อยทาสคนนี้ไป วันต่อมาอาของมาคัสจึงซื้อทาสเอสกาเพื่อมารับใช้มาคัส แต่ดูเหมือนว่ามาคัสจะไม่ต้องการทาสรับใช้ จึงบอกให้เอสกาหนีไป แต่เอสกาเขาไม่คิดอย่างนั้น เขาจะรับใช้คนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เอสกาคือบุตรชายบิดแกนเทสผู้ไม่เคยผิดคำพูด เขาจะรับใช้มาคัสตลอดไป จนหลายวันต่อมา บาดแผลที่ขาของเขาก็ยังไม่ดีขึ้น จึงต้องเรียกหมอที่มีความเชี่ยวชาญมาดู บาดแผลของมาคัสยังมีเศษเหล็กอยู่ข้างใน ยังไม่ได้เอาออกมาเลยทำให้แผลของมาคัสไม่หายสักที หมอจึงจัดการผ่าตัดเพื่อเอาเศษเหล็กออกมา หลังจากผ่าตัดเสร็จ อาการของมาคัสก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเขาหายดี เดินได้ปกติแล้ว มาคัสและเอสกาก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น จนวันหนึ่งคนที่อยู่ในสภาที่เป็นเพื่อนอาของมาคัสมาเยี่ยมอาของเขา เขาจึงแนะนำให้รู้จักบิดพูนได้ยินชื่อมาคัสอาคิล่า เขาจึงคิดขึ้นมาได้ว่ามีชายคนหนึ่งที่สร้างความอับอายให้แก่โรม นั่นก็คือเฟลเวียอาคิล่าผู้บัญชาการที่ปกป้องอินทรีทองเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เขาคุมกองหน้าที่หนึ่งกองพันที่เก้า เคราเดียสได้ยินข่าวลือมาว่ามีคนเห็นอินทรีทองถูกนำไปบูชาในชนเผ่าหนึ่งในดินแดนทางเหนือ โรมอยากจะได้อินทรีทองคืน แต่พวกเขาก็ไม่ยอมเอาชีวิตทหารนับพันเข้าไปเสี่ยง ที่พูนกลับพูดออกมาว่าพวกเขาสูญเสียกองพันที่เก้าก็ขายหน้าเต็มทีแล้ว ถึงจะส่งใครไปเพื่อเอามันกลับมา ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วทำให้มาคัสไม่พอใจเป็นอย่างมากที่มาดูถูกพ่อของเขา มาคัสจึงบอกกับอาของเขาไปว่า เขาจะออกไปค้นหาอินทรีทอง เขาจะไปกับเอสกา คนน้อยหลบซ่อนได้ง่าย แต่อาของเขาก็ห้ามไว้ก่อน ถ้าไปดินแดนแห่งนั้น มาคัสไม่มีสิทธิ์รอดชีวิตกลับมาแน่ เผลอๆ เอสกาอาจจะฆ่ามาคัสระหว่างทางก็ได้ เอสกาคือชาวบิทแทน เขาอาจจะโกรธแค้นโรมอยู่ก็ได้ แต่มาคัสก็มั่นใจว่าเอสกาไม่คิดจะทำแบบนั้นกับเขาแน่ เอสกาจะช่วยเขาในการนำทางและภาษาในการพูดระหว่างทาง วันต่อมาทางคู่ควบม้ามุ่งหน้าไปยังกำแพงตอนเหนือของมิดแทน จนมาถึงกำแพงสุดเขตปกครองของโรมัน ออกจากกำแพงนี้ไป นั่นก็คือดินแดนเถื่อน ทางคู่เดินทางมาได้สักพัก ก็เห็นศพถูกตัดหัว ถูกแขวนไว้กับต้นไม้ นี่คือฝีมือของพวกนักรบเถื่อน ทางคู่จะพักค้างคืนกันอยู่ที่ในป่า เอ็ดการ์ยังถามมาคัสไปว่า อินทรีทองสำคัญมากจนต้องเสี่ยงชีวิตมาเอากลับไป มาคัสจึงบอกกับเขาไปว่า อินทรีทองเปรียบเสมือนโรม มันคือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของโรม ที่ไหนมีอินทรีทองอยู่ ที่นั่นโรมย่อมพิชิตแล้ว เอสกาจึงเริ่มพูดถึงตัวเอง พ่อของเขาคือโรนวาว ผู้ครองโล่ศึกสีน้ำเงิน แห่งวิทแกนเทส ผู้นำพลหอกห้าร้อยนาย เจ็ดปีก่อน โรมเข้ามาบุกดินแดนของพวกเขา พวกเขาลุกฮือต่อต้าน พ่อกับพี่ชายสองคนของเขา ถูกฆ่าตายในสนามรบ และแม่ของเขาก็ถูกฆ่าตายด้วย และเอสกาก็ยังรู้สึกโกรธแค้นโรมอยู่ แต่เขาก็ต้องรับใช้มาคัสเพราะมาคัสได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ วันรุ่งขึ้นทั้งคู่เดินทางต่อแต่พื้นที่ก็มีมากมายเหลือเกินจะหาเจอได้ยังไงเขาต้องอาศัยถามคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือพวกชาวบ้านเอสกาเข้าไปถามพวกชาวบ้านกองทัพ ห้าพัน นายต้องมีใครเคยเห็นแน่ทั้งคู่ได้นั่งพักจนมีพวกนักรบเถื่อนบุกเข้ามาโจมตีพวกเขามาคัสและเอสกาจัดการพวกมันไปทั้งคู่จึงต้องรีบเดินทางต่อจนได้ไปเจอหมู่บ้านเล็กๆเอสกาเขาไปถามพวกชาวบ้านพวกชาวบ้านก็บอกเลยว่าเห็นพวกกองทัพ ห้าพัน นายมุ่งหน้าไปทางตอนเหนือแล้วพวกเขาก็หายไป เอสกาถามคนมากมายแต่กลับไม่มีข้อมูลมากพอที่จะรู้ว่ากองทัพไปอยู่ที่ไหนกันแน่ มาคัสคิดว่าเอสกาไม่ยอมบอกข้อมูลที่แท้จริงให้กับเขารู้มาคัสจึงบังคับให้ชาวบ้านพูดเขาเคยเห็นกองทัพเข้าไปในป่าทึบถัดจากเทือกเขาที่มีหิมะปกคลุมทางคู่จึงรีบเดินทางไปที่นั่นจนมีชายคนหนึ่งเข้าจู่โจมมาคัสมาคัสบอกให้เอสกาฆ่ามันทิ้งแต่เขาก็สังเกตเห็นแผลเป็นใต้คางเป็นรอยสายรัดหมวกพวกโรมันจะมีรอยแผลเป็นแบบนี้แทบทุกคนและนี่คือทหารพ่อของมาคัสที่รอดชีวิตเขาชื่อว่าลูเซียสกองหน้าที่หนึ่งแห่งกองพันที่เก้ามาคัสเขาเริ่มมีความหวังที่จะตามหาอินทรีทองเจอแล้วลูเซียสเขารอดชีวิตจากการถูกโจมตีจากพวกนักรบเถื่อนเขาบาดเจ็บหนักจนได้มีคนจากเผ่าหนึ่งเข้ามาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ลูเซียสจึงอยู่กับเผ่านั้นจนมาถึงทุกวันนี้เขามีเมียและลูกอยู่ที่นั่น แต่เอสกาไม่ไว้ใจชายคนนี้ลูเซียสอาจจะเป็นทหารหนีทัพปล่อยให้พ่อของมาคัสสู้กับพวกนักรบเถื่อนจนตัวของเขาตายลูเซียสจึงเล่าให้มาคัสฟังว่าได้มีคำสั่งให้กองพันที่เก้าเดินทัพขึ้นเหนือสภาพอากาศเลวร้ายที่สุดพวกเขาเดินทัพอยู่ได้หลายอาทิตย์แต่ก็ไม่เจอศัตรูแต่แล้วจู่ๆพวกมันก็โผล่ออกมาท่ามกลางหมอกหนาพวกมันฆ่าพวกทหารอย่างโหดเหี้ยมพวกเขาจึงตัดสินใจเข้าต่อสู้กับพวกมันพวกนักรบเถื่อนพวกมันสู้ชนิดหลังชนฝาแต่พวกมันก็ซุ่มโจมตีพวกเขาทีละคนชนเผ่าเหนือมากันทุกเผ่าแต่ที่โหดที่สุดนั่นก็คือนักรบเพชฌฆาตของชนเผ่าซิลพวกมันตัดเท้าคนที่ตายไม่ให้วิญญาณเดินไปสู่ยมโลกได้มาคัสจึงถามไปว่าพ่อของเขาสู้จนตัวตายหรือเปล่าสุดท้ายที่ลูเซียสเห็นเขาเขาถูกนักรบซิลลุมล้อมลูเซียสและคนอื่นๆเพ่นหนีไปก่อนส่วนคนที่ครอบครองอินทรีนั่นก็คือเผ่าซิลคนที่รู้ว่าเผ่าซิลอยู่ที่ไหนนั่นก็คือเอสกาเองเพราะเขาเป็นคนบิแทนพวกเขารบอยู่ที่นี่ร่วมกับชนเผ่าซิลและลูเซียสจึงขอแยกย้ายไปคนละเส้นทางมาคัสและเอสกาตามหาเผ่าซิลต่อไปมาคัสรู้สึกโกรธที่เอสการู้จักเผ่าซิลแต่ก็ไม่ยอมบอกเขาสักทีเอสกาจึงกระโจนใส่มาคัสต่อยตีเพื่อความโกรธจนพวกเขาเห็นพวกนักรบเถื่อนนี่คือหน่วยรบเพชฌฆาตของชนเผ่าซิล เขาชื่อว่าเจ้าชายซิล ลูกผู้นำชนเผ่าซิล เขาถามไปว่าเจ้าคือใคร เอสกาจึงตอบไปว่า เขาคือบุตรของคูโนวาลนายกองทัพล่าสังหารบิทแกนเทส ส่วนโลมคนนี้เป็นทาสของเขาเอง เขาพาตัวมาเพื่อรับใช้ พวกซิลจึงต้อนรับเอสกาเข้ามาชนเผ่า ทั้งสองเผ่าเคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาก่อน จึงเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาโดยตลอด พวกซิลเชิญเอสกาไปพักที่หมู่บ้าน และจับตัวมาคัดไปด้วย มาคัดถูกจับมายังหมู่บ้าน กลายมาเป็นทาสของเอสกา ชนเผ่าซิลต้อนรับเอสกาเป็นอย่างดี และนี่คือผู้นำของชนเผ่าซิล เขาเคยนำตัวพวกโรมันมาที่หมู่บ้านอยู่หลายคนแล้ว แต่พวกเขาไม่เคยมีหัวติดตัวมาด้วย พวกเขาต่างจัดงานเฉลิมฉลองให้เอสกาเป็นอย่างดี พวกเขาดื่มกินอย่างมีความสุข ดื่มเหล้าฉลองอย่างสนุก และทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เอสกาเข้ามาเป็นพวกซิล จนมาคัดได้เห็นอินทรีทองอยู่ในมือของหัวหน้าเผ่า หลังจากเสร็จพิธีทุกคนต่างหลับสนิท เอสกาจึงดำเนินตามแผนของเขา เข้าไปช่วยมาคัดเพื่อไปชิงอินทรีทองจากหัวหน้าเผ่า ทั้งคู่เข้าไปในถ้ำของพวกเผ่าซิล จนได้ไปเจออินทรีทองอยู่ที่แท่นบูชายัญ มาคัดได้มันมาอยู่ในมือของเขาแล้ว แต่ก็ถูกพวกหัวหน้าเผ่าเห็นซะก่อน จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น มาคัดจัดการหัวหน้าเผ่าลงไปได้ และรีบหนีออกมาจากหมู่บ้าน ทั้งคู่ควบม้าอย่างเร่งรีบ เพื่อที่จะกลับไปยังป้อมปราการ ส่วนพวกซิลตอนนี้พวกมันรู้ตัวแล้ว ว่าเอสกาเป็นคนทรยศทั้งฆ่าหัวหน้าเผ่า และชิงอินทรีทองไปด้วย พวกเขาจึงออกตามล่าทั้งคู่ พวกมันวิ่งแบบไม่เหน็ดเหนื่อย ส่วนมาคัดเขาก็บาดเจ็บจากการต่อสู้ เดินทางได้ช้าลง พวกมันอาจจะตามมาทันก็ได้ จนอาการบาดเจ็บของมาคัดเริ่มไม่ไหว และต้องสูญเสียการเดินทางที่ช้าลงไปอีก ยิ่งการเดินทางช้าลงไปอีก พวกเขาก็ยิ่งมีความเสี่ยง พวกเขาจึงตัดสินใจซ่อนตัว เนื่องจากพวกมันใกล้เข้ามาแล้ว หนีไม่ทันแน่นอน ทั้งคู่ซ่อนตัวอยู่ในลำธาร พวกมันหาทั้งคู่ไม่เจอ พวกเขาได้รอดไปได้ แต่อาการบาดเจ็บของมาคัดกลับหนักมากขึ้น จนไม่สามารถเดินต่อไปได้แล้ว มาคัดไม่ไหวแล้ว ถ้าเขาเดินต่อไป พวกมันคงเจอเขาแน่ มาคัดจึงจะขอตายที่นี่ แต่จะให้เอสกาเอาอินทรีทองกลับไปยังโรม เพื่อกู้ศักดิ์ศรีพวกเขากลับคืนมา มาคัดจึงสั่งให้เอสกาทำตามคำสั่งของเขา เอาอินทรีทองแล้วหนีไป ปล่อยให้เขาตายอยู่ที่นี่ แต่เอสกาเขาก็ทำไม่ได้ เขาสาบานด้วยชีวิตของเขาว่าเขาจะไม่ทิ้งมาคัด หากมาคัดต้องการให้เขาที่จะหนีไป เอสกาให้มาคัดปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาส มาคัดจึงตอบตกลง ปลดปล่อยเอสกาเป็นอิสระ เอสกาไม่ใช่ทาสของมาคัดอีกต่อไป แต่เอสกาเขากลับไม่รับอินทรีทองไป เอ็ดการ์เขาสัญญาว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับคนที่จะมาช่วย เอสกาออกเดินทางปล่อยให้มาคัสรออยู่ตรงนี้ มาคัสรออย่างมีความหวังและขอสู้ตายกับพวกเผ่าชิว จนมาคัสเห็นเอ็ดการ์เดินออกมาจากหมอกพร้อมกับกำลังคนของลูเซียสนี่คือคนที่รอดชีวิตทหารพ่อของมาคัสพวกเขาจะขอรับคำสั่งจากมาคัสและพวกเผ่าชิวก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ มาคัสจึงสั่งให้ทุกคนเตรียมปกป้องอินทรีทอง พวกเขาตั้งแนวป้องกันจนพวกเผ่าซิลได้เผชิญหน้ากับพวกเขา นักรบเถื่อนจึงเข้าโจมตีพวกมาคัสพวกเขาสู้สุดชีวิตจะไม่ปล่อยให้ใครรอดชีวิตไปได้ จนสุดท้ายแล้ว พวกมาคัสก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ แต่ก็ต้องสูญเสียทหารมือดีไป นั่นก็คือลูเซียส มาคัสจึงนำอินทรีทองกลับไปยังโรม เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของวงตระกูลของมาคัสกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง พวกคนในสภาต่างดีใจที่ได้อินทรีทองกลับมา นี่เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของโรม สภาจึงจะรื้อฟื้นกองพันที่เก้าขึ้นมาใหม่ แล้วให้มาคัสเป็นผู้บัญชาการทัพคนต่อไป ต่อจากพ่อของเขา แล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วครับกับการสปอยหนัง The Eagle ฝ่าหมื่นตาย เป็นภาพยนตร์แอคชั่นอิงประวัติศาสตร์ที่ได้ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ส่วนหนังเรื่องนี้ ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนอยู่ที่ หกจุดสอง เต็ม สิบ ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ